แต่เป็นลาบารมี ผู้โทษ มณี ลูกเต้าทีมงานหมอลำระเบียบวาทศิลป์ มาขอ ฝากเป็นลูกเป็นเต้า ขอให้หลวงปู่โทนจง โปรดรับและก็เมตตาลูกๆที่ได้ร่วมตัวร่วมใจมารำถวาย ให้แก่ปู่ในมือนี้ขอให้ลูกเต้าและทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทุกคนจงประสบแต่ความโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาหากลูกเต้าชาวคณะหรือบริวารทุกๆคนคนใดคนหนึ่งล่วงเกินด้วยกายว่าจาใจต่อหน้าหรือรับหลังเจตนาหรือว่าเจตนาก็ดีขอจงอโหสิอย่าให้ลูกให้หลานเป็นกรรมเป็นเวรบัดนี้ลูกเต้าขอน้อมรำถวายสาธุ
อภิวันทนาน้อมจอมธรรม ผู้คำทรง กาเพื่อฟ้าผู้ลีลงใจประสงค์อยากพบพอ จังล่อมือที่นัดหมาย ขอบพระคุณน้องอาย แฟนพระนายยังถามหาความเมตตาของแฟนๆยังทำให้ยังคงสึก ใจระพึกกระนิ่งหล่น ศิลปินมหาชน ระเบียบนี้บ่มีลาย ว่าอยากฟังเรื่องใหม่ ใครก็ก่อนก่อนเรา จังเขียนเข้าในเราก่อน นำเสนอปากตอน นำเสนอปากตอนก่อนกันประพันเขียน ขอกราบเรียนสู่ใจ ให้เรียนไหลบาลังลอ ปากกาทองมาขอย้ำ บาปให้แก่คนทำกับไพศาลเสียนบอน มีทางทำคำสอนมาพักตอนบ้านบัน กำนันเจ้าผู้สืบพง เงาจะได้เขียนส่งแถวทงบางกะปี ล่าตีสีพันยาอยู่เฮียงดอกเจ้า เดี๋ยวนี้หัวใจเศร้าเงาในสวงบ่เบยซืน อดีตหลังยังคงคืนหนักหัวใจอยู่บ่แล้ว บุตรีแก้วพลังแยง
ทะเล กว้างสมองตัง และที่แม่กำลัง ขยายบ้าน ให้แพง หา ลง ในหัวใจติดน้อง ลูกตาเพียงอาลัง สายไหม นั้นแม่ห่วงนาง หลายปีเลย ลูกสาวใหญ่เป็นสาว คิดถึงเขาความหลัง มันเอาใจ มา เกิดสาวอ่อนอุรานี ย่านลูกน้ำผิดที หรือไทยบ้านเอา เศร้า กำลังที่พิจารณา ลองปรึกษาเรื่องลูกเต้า กำลังเจ้า สิว่าได้ มีน้อง
ลา เอ๋ยความหักมีต่อน้อง ความหักมีต่อน้องดึงจองบ่มีวาง ย่านแต่ทางเฮาว่างบ่อาจเป็นไป ได้ มีแนวใดในใจน้องโปรดลองจาเว้าต่อพี่ ความหักห่วงสุดชีวิตบุญทำพี่ต่อน้องบ่คงให้ผู้ใหม่แทน แม้นสิทุกข์ยากแค้น กะตามสร้างสิยอมตาย เจ้าเป็นป่าอายสิขอเป็นไส มันคู่กันเสมอ ดาว เจ้าเป็นทางอายสิขอเป็นหวย น้องสิจนหรือรวย ก็ตามแล้วบ่มีวัน สายไม่อุ่นเปรียบคือจันทร์ ย่านแต่ฝันบ่เจ้า ย่านคนเฒ่าเพิ่นบ่มอง
พี่บุญเอ้ยความในใจของน้องมันเอาอังทุลันลาย ย้อนหาชายสู่ชีวิตสายไม่มีแต่เพียง อาย พอบังคับที่ใจ ให้เศร้าเมากระทั่ง มี ทางผู้ใหญ่บ่เห็นดี อีกสามวันข้างหน้าที่เอาน้องเขาแต่งงาน เด็กวินัยวันนั้นเศรษฐีหนุ่มทางเมืองหลวง ขอมาพูดสัญญาส่วน มารับคำแล้ว บอกแล้วสิคิดได้ น้องทนถูกและทุกข์ใจ บุญทำอ้ายหาทาง ซอย พ่อเอาที่บ่ยอมปล่อยบุญทั้งใจ อายรับรู้ หาทางแก่แบ่งซอยน้ำ แม่เด้อ
เอาสู้ๆให้กับลูกหลานทีมงานระเบียบนะครับนี่คือการถวายเสียง ของทีมงานหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ครับมาฝากพี่ฝากน้องฝากไปลูกหลานของครูโทนวันนี้ลูกหลานที่ร่ำถวายมือพร้อมกับถวายเสียงจากลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์ครับเมื่อนี้ถือว่าเป็นมือสั่นวันดีที่ลูกหลานได้รับผลงานสั่งสรรค์โดยทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับโดย มีพระเอกท็อปนรกรเจ้าสุกัญญา หลักการหลายๆผู้หลายๆคนครับที่สั่งผลงานให้กับพี่กับน้องในเบิ้งในช่อง YouTube ของเอ๊ะ พันดี Official นะครับพี่น้องเข้าไปเบิ้งได้ฝากผลงานเพลงแรกครับของพระเอกหนุ่มเสียงอ้อน คือท็อปนรากรนะครับผลงานเพลงรักสถาน หลานเจ้าโมครับ
เราสดใจไปตามกำลังใจครับ
วีรสตรีสุรนารีแห่งราชสีมาเขาลืมลูกแล้วคำยาคนเคยสัญญายาคงรับรู้ ใจลูกอ่อนแอบ่สมเป็นหลานเจ้าแม่นักสู้ แต่กายอ่อนล้ายังขาบ่อยู่ผู้ใดสิสู้ ใจ ลูกน้อยา
เอาไปดีกัน ดีคักดีคัก
คันมาลากล่าวคาถาพระพุทธโม คำโม ใส่ข้างทองใส่พาน คำพญาลำเลือกยา โมเฮลา ลงลงว่า ใจมันบอกช้ำเขาสื่อลูกกระดำเขาขยำ บางสีโอ้ รักสาวอ่อน เมื่อราเองน้องพี่อย่างคนที่ใจหลายโอ้ คนต้องขอมาว่าเจ้าจองอาเอ้ยสาวพี่น้องของสั่งกับสูหัวใจใจก็ฟังดวงก็ดวงต้องมีน้องหลวงที่เป็นมันคำลงแดง ไอ้หนุ่มโคราชจากรักเขาลงน้ำเคยส่งคำลาภาคตามเพียงผู้รอ แต่มาวันนี้พี่ให้ใจอ่อนแม่เนื้อดอนที่รอลูกก็เป็นยา ผมเป็นคนหลายใจพูดไปก็เขาก็ลา เราไม่เชื่อสัมพันธ์สัญญามาบอก แต่มาวันนี้ต้องไปยืนซื้อ เป็นสิ่งที่เสียลืมต่อหน้าวิญญา ประสงค์อยากร้องในแก้วมาเดียวในก่อน ตัวตัวจะไม่รอรอรอ ลงให้สลายป่าไม่ไม่ไหลไปก่อนก่อนป่าป่าไหลไปก่อนก่อนเบิ่ง แง่ก่อนอย่าโม อย่าโม
และสาวหมอลำน้องคนนี้ น้องมีบุญบ่มี ได้ยังอายทั้งใจเพิ่น ชีวิตน้องพ่อกาเทินเจอปีเอินอยู่จังสี อะไรเออ ร้องอยู่บ่ เศร้า ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าแปรเปลี่ยนนอจากใจ อยู่ตรงนางบ่นอชาย หาสาลา อยู่หลัง หา เอาเด้อพี่น้องใจลูกลูกใจยังก็อยู่น้ำตาลูกลังย่อยใจคอยไม่ลายใจน้อยแฟนไม่เฮียงหมอนใจเอาไว้เอาตาขาเมียใจเสียอะไรเป็นน้องห้องมาตายน้ ไปเหนื่อยบ่เศร้าปีของเก่าอยู่ของงานอายเรื่องหัวใจก็บอกแสดงมาตายนั้นเอาไงตกฟังได้บทนับคือว่าสิ่งที่เราไอ้ห้างอายไว้ป่า ลาวาสนาน้องหน่อยไว้น้อยอ้อยสั่งสาวหมอลำนั่งรอตะลังไปหายืนอยู่หน้าหันยามพื้นยามคำผู้บ่าวไปใจตะลังมีสาวไม่มาว่านำกับสาวหมอลำไอ้บอนซอ บอกคือมาควันใจก่อนไอ้ไทยสะออนนั่งหน้าเวทีข้าบุญมาไอ้ที่ใดแต่เลยที่หน้าโตทีแรงใจสูงเอทีพอโตมาหัวดี สาวใหม่มา แท แอนบ่ตกน้ำน้ำบ่ตกแอนแต่แสดงมือนี้มือนี้ที่ดีได้บ่น้องคือจังขอทุกน้ำทางใจทุกอันใดอยู่ในโลกามาจาทุกเตไปเองแห่งเด้มีแห่งขึ้นที่แนมป่าใบลาวลมพัดหนาวผู้ยาวยาวตั้งต้นก้อนแต่ต้นทางกันนะดอกของเขาแล้วแฟนที่ใจเปลี่ยนเห็นแสดงของฝากประจานของใจ ถือไม้ก็น้ำตาไหลหลังลงให้คนฟังให้คนบ้านลังน้ำตาจากมาตาใจไหลย้อยลงไปใส่จนลืมคำคนยอมเอาสมบูรณ์บ้านลังแต่ใจมาทำไปสิมางู ดอก ขอได้ตกใจกันหาขอได้ตกใจแล้วนะขยับที่ลาลอยแย่ย้อนแยงทางใจขอให้มาแบ่งให้คนอื่นแย่งลืมสาวหมอลำลืมคำสัญญาแล้วของเรามันน่ากำลังไอ้ได้ลืมสาวหมอลำผู้ได้คำหักน้องแล้วผู้ได้คำหักน้องหลายหลาย เจ้าหายใจมีสองสอนเจ้าหายใจมีสองสอนสองสอนน้องน้องละบอกผู้น้องจะสอนของหันหนึ่งหนึ่งละเลยก็เลยละเลยหนึ่งหนึ่งก่อนที่เอาบางฉันเรียกเด็กไม่ใจคนเป็นปีหมอลำทำวินนา หมอลำทำวิน